สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I am a Runner นะครับผมผม A I am Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเควันนี้ก็เป็นการซ้อมที่เป็นการซ้อมความชันนะครับผมนะก็แน่นอนว่า เฮ้ยดูดิ เดี๋ยวนะ นก นกมาอยู่ตรงขอบหน้าต่างด้วยน่าน่าจะมาทำรัง นอกเรื่องนอกเรื่องนอกเรื่องเออวันนี้ก็คือว่าหลังจากที่ในสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งนะครับผมผมก็จะมี long run ใช่ไหม long run ปุ๊บก็ในสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรวันที่ เนี่ย ต้องขึ้น ต้องขึ้นบันไดหนีไฟนะครับผมเพื่อซ้อมเกณฑ์ครับทุกคน ประมาณยี่สิบห้าชั้นนะครับตึกนี้เนาะก็ สวยงามดีได้เจอวิวกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตึกนี้สามสิบชั้นครับทุกคนก็ขึ้นด้วยเหมือนกันก็จะวิ่งวนครับผมนะผมจะวิ่งวนตรงนู้นลานจอดรถแปดชั้นนะตรงนี้สามสิบชั้นก็ไปขึ้นลานจอดรถไปขึ้นไปวิ่งอุ้ยวันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยครับทุกคน ลมเย็นมากเลยอ่ะเออนะครับผมนะก็วิ่งวนอยู่สามตึกเนี้ยครับเนาะก็เดี๋ยวดูแล้วกันวันนี้จะได้เกณฑ์เท่าไหร่นะครับโอเค ไป อ๋ออีกนิดนึงหลักการของการ หลักการของ เล่นกับความชันนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องใช้ heart rate สูงมากแล้วก็ แล้วก็ใช้แรงเยอะมากนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องพกน้ำเปล่าด้วยนะนะครับผมผมก็มีน้ำเปล่าขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับเออขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรวางไว้แล้วก็วิ่งสามตึกก็มากินหนึ่งทีวิ่งสามตึกก็มากินหนึ่งทีนะครับผมโอเควันนี้ ไปกันเลยแล้วกันครับไปโอเค เว้ยลืมกดลืมกด อ่าไป โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับ เรามา ถึงวิวชั้นยี่สิบห้าของตึกแรกแล้วผมนะ นี่ให้มาดู นะครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย โอเคแล้วเราก็ ไปกันต่อครับ เราลงมาข้างล่างใช่ไหมครับทุกคนเราก็ jog jog เพื่อ ขึ้นตึก แปดชั้นตึกนี้ครับ อันนี้เป็นลานจอดรถนะ วันนี้อากาศโคตรดีเลยทุกคน ดูดิ อากาศดีมากอากาศดีมาก นะครับทั้งที่ตอน ตอนกลางวันร้อนนะ นี่ครับ วิว ตึกจอดรถตรงนี้ครับนะ ที่เราจะขึ้นนะครับตรงนู้นนะ ตึกนู้นที่เราเพิ่งลงมาครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีตอนท้ายคลิปแล้วกันนะว่าวันนี้จะได้ gain เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ครับ gain ห้าร้อยสามสิบห้านะ ระยะทาง หกจุดเจ็ดห้า กิโลครับ คือ key หลักสำคัญสำคัญของการ uphill ครับทุกคนคือ ต้อง เดินให้เป็น autopilot อืม เพราะว่าจะแบบว่า ถ้าจะมา เขาเรียกว่าอะไรอะ เดินไปแล้วหยุดเดินไปแล้วพักเดินไปแล้วพักอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเสียเวลาแล้วก็ มันจะมีโอกาส ดี เอ็น เอฟ สูงมากเลยครับ Heart rate เพราะว่าในระหว่างที่คุณ ก้าวขาไปเนี่ย มันท้าทายกับแรงดึงดูดใช่ไหม แรง G มันตกลง แต่ว่า เราต้านแรง G ขึ้นไปครับทุกคน เพราะฉะนั้น คีย์หลักสำคัญคือว่า ต้อง เวลาซ้อมนะครับ เอาเรื่องหายใจก่อนแล้วกันนะ ต้องหายใจ ยาวๆ แค่แบบหายใจเข้าหายใจออกลึกๆก็แค่นั้นพอครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้คือ โหมด เดินแบบ autopilot ครับ จะเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินเดินหยุดหยุด มัน กลัวว่าเกรงว่า มันจะไม่ทันครับ เพราะฉะนั้น ตอนซ้อมครับผมขอให้ ซ้อมในการ ใช้โหมด autopilot ครับ ไปเรื่อยๆค่อยๆไป ไม่ต้อง jog ไม่ต้องวิ่งเร็วนะครับ แค่เดินให้ สม่ำเสมอก็พอครับทุกคนครับ โอ้ยถึง ถึงน้ำแล้ว ถึงน้ำก่อน จบแล้วครับผม สิบกิโลจุดสี่สองนะ สองชั่วโมงครึ่ง pace สิบสี่จุดสองหก ทางดิ่งอย่างเดียวครับทุกคนนะ ก็เหนื่อยละ สองชั่วโมงครึ่ง สิบกิโลก็ถือว่าโอเคนะ โอเค เดี๋ยว ไปแล้วนะครับ ไปกินข้าวดีกว่า บ๊ายบายจ้ะ